အဲ့ကင်မရာကိုပိတ်စမ်း အဲ့ကင်မရာကိုပိတ်စမ်း
หลังจากเกิดความวุ่นวายบนเวทีการประกวดรอบตัดสินของ Miss Grand International สองพันยี่สิบสี่ เมื่อช่วงคืนวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ จากผลการตัดสินนั้นออกมาว่าเป็น Miss Grand อินเดียเป็นผู้ชนะคว้ามงจากเวที Miss Grand International สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็เป็นคนที่ สิบสอง ของโลก ทำให้แทซูเหยียน Miss Grand เมียนมาได้ตำแหน่งรองอันดับสองของ Miss Grand International สองพันยี่สิบสี่ หลังจากการประกวดจบลงปรากฏว่าก่อนจะให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน ผู้อำนวยการมิสแกรนด์เมียนมาได้ทำการกระชากมงกุฎของมิสแกรนด์เมียนมาที่หน้าเวที ซึ่งทำท่าคล้ายกับไม่อยากได้มงกุฎ และก็ยังมีการดึงสายสะพายออก จากนั้นก็มีทีมงานของมิสแกรนด์เมียนมาเองนะครับ อุ้มเธอฝ่าวงล้อมออกจากฮอทันที ในขณะนั้นเธอก็ยังมีอาการร้องไห้เสียใจอยู่เหตุการณ์ต่อมาคุณณวัฒน์ก็ได้ออกมาไลฟ์สดถึงเหตุการณ์ดังกล่าวว่าน้องได้รองอันดับสองถือว่าดีมาก ดีที่สุดสำหรับน้องในปีนี้ ผมพูดตรงๆว่าน้องตั้งใจก็จริง น้องพร้อมก็จริง เก็บทุกเม็ดก็จริง แต่บางทีน้องก็ซีเรียสเกินไป ความเก่งอาจจะเกินอายุ แต่เรื่องของวุฒิภาวะอาจจะยังไม่พอ อย่างที่เห็นน้องอยู่ไม่ไหว อยู่ไม่ได้ สื่ออยากสัมภาษณ์น้องมากๆ แต่น้องก็หายไป ส่วนเรื่องเหวี่ยงมงทราบแล้ว แต่ขออนุญาตดูก่อนว่าเป็นอย่างไรในข้อเท็จจริง แล้วก็ยังพอพูดคุยกันรู้เรื่องหรือไม่ ผมไม่สามารถจะตอบได้ในตอนนี้สำหรับในเคสของเมียนมาจะปลดหรือไม่ปลดขออนุญาตชี้แจงอีกที โดยกำหนดการจะแถลงในเวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมทางด้าน เอ็น ดี Miss Grand เมียนมาก็ได้ออกแถลงการถึงกรณีดังกล่าวว่าจะคืนมงกุฎและขอไม่รับตำแหน่งใดๆ เนื่องจากไม่ได้รับความยุติธรรมจากการประกวดดังกล่าว ซึ่งเขาบอกว่าผมตัดสินใจคืนมงกุฎ Miss Grand International สองพันยี่สิบสี่ เนื่องจากความไม่ได้รับความยุติธรรม ระหว่างสิ่งที่ผมทุ่มเทไปกับผลตอบแทนที่ได้รับกลับมา และผมจะไม่รับตำแหน่งผู้อำนวยการระดับชาติของ Miss Grand International ในปีต่อๆไปอีกแล้วนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็ติดตามกันต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับ จากเรื่องราวนี้แอดก็ได้ไปดูความคิดเห็นของชาวต่างชาติ ซึ่งมันก็มีความแตกต่างกันไป ทางฝั่งเมียนมาเขาก็เข้าข้างฝั่งมิสแกรนด์เมียนมา แต่หลายคนก็มองว่าการกระทำของ เอ็น ดี เมียนมาเองก็ไม่สมควรที่จะทำควรที่จะยอมรับการตัดสิน อย่างคนแรกนี่เขาบอกว่า สวัสดีคุณณวัฒน์ฉันต้องบอกว่าปีนี้คุณทำผลงานได้เยี่ยมมาก คุณพิสูจน์ให้ชาวฟิลิปปินส์หลายคนเห็นว่าการประกวดของคุณไม่ใช่รายการทำอาหาร และด้วยผลงานในคืนนี้คุณก็ได้รับความเคารพจากหลายๆคนอีกครั้ง อินเดียสมควรได้รับชัยชนะอย่างแท้จริง และฟิลิปปินส์ยังคงเป็นผู้ชนะในใจของเรา ฉันตัดสินใจติดตามเพจของคุณอีกครั้ง เพราะคุณแสดงให้เห็นว่าการแข่งขันของคุณยุติธรรม นอกจากนี้ฉันยังชมเชยการออกแบบเวทีที่ยอดเยี่ยม และการเลือกเพลงที่ยอดเยี่ยม มันยอดเยี่ยมมากจริงๆ ขอบคุณจากฟิลิปปินส์ จากความคิดเห็นนี้ครับคนต่อมาเนี่ยเป็นชาวเมียนมาเขาเข้ามาตอบกลับไปว่าคุณณวัฒน์ขอให้ เอ็น ดี ของเมียนมาซื้อมงกุฎด้วยเงิน สองหมื่น ดอลลาร์แต่ เอ็น ดี ของเมียนมาปฏิเสธดังนั้นก็เลยตกไปอยู่อันดับสองแค่นั้นเองจากนั้นครับก็มีชาวต่างชาติได้เข้ามาตอบชาวเมียนมาท่านนี้ว่าทำไมไม่แสดงน้ำใจนักกีฬาและยอมรับผลที่ตามมาล่ะมิสแกรนด์อินเดียเหนือกว่าทุกด้านเทียบเท่ากับมิสแกรนด์ฟิลิปปินส์เลยร้องไห้ทำไมมิสแกรนด์เมียนมาไม่ได้อยู่ในตัวท็อปยี่สิบหรอแล้วเขาก็ทิ้งท้ายด้วยประโยคสั้นๆพร้อมกับเครื่องหมายตกใจว่าเธอได้อันดับที่สามความคิดเห็นต่อมาครับเป็นเพจของมิสแกรนด์เมียนมาซึ่งเขาบอกว่า หนึ่ง คุณณวัฒน์ประกาศว่าชุดประจำชาติที่ได้รับคะแนนโหวตมากที่สุดจะได้รับรางวัลและเมียนมาได้รับคะแนนโหวตสูงสุดแต่ชุดนั้นไม่ได้รับรางวัล สอง ในรายการ Country Power of the Year เมียนมาได้รับคะแนนโหวตมากกว่าไทยแต่คุณณวัฒน์ให้ไทยเป็นผู้ชนะ สาม เขายังขอให้ชาวเมียนมาลงคะแนนเสียงให้เงิน สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ในการลงคะแนนเสียงแบบนิยมเขาบอกกับชาวเมียนมาว่าถ้าคุณลงคะแนนเสียงให้เงิน สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ฉันจะให้ในสิ่งที่คุณต้องการแม้ว่าจะไม่สะดวกที่จะลงคะแนนออนไลน์คุณสามารถให้เงินฉันได้แต่ชาวเมียนมาไม่ต้องการซื้อมงกุฎเขาต้องการมงกุฎที่เป็นของตัวเองนี่คือเหตุผลของรายการทำอาหารดังกล่าวจากความคิดเห็นนี้ครับคนต่อมาก็เป็นชาวไทยเขาก็บอกว่าเมียนมาให้คุณสร้างสนามและแข่งขันของคุณเองความคิดเห็นต่อมาครับเป็นชาวเมียนมาเขาบอกว่าฉันทำนายว่าเมียนมาจะเป็นผู้ชนะเพราะเธอมีทุกอย่างสมบูรณ์แบบเธอควรได้เป็นผู้เข้าแข่งขันอันดับหนึ่ง เอ็ม จี ไอ ไม่ยุติธรรมเมียนมาอย่าคาดหวังอีกขอบคุณจากความคิดเห็นนี้ครับคนถัดมาก็ได้เข้ามาตอบกลับว่าเมียนมาเป็นประเทศที่ไม่ได้รับการศึกษา เอ็ม จี ไอ เมียนมาไปแข่งขันด้วยทัศนคติที่ไม่ดีและทีมของเธอก็เช่นเดียวกัน คนถัดมาครับก็เสริมว่าคุณตลกจริงๆเธอไม่ควรอยู่ในห้าอันดับแรกสาธารณรัฐโดมินิกันสมควรได้รับตำแหน่งของเธอคอมเมนต์ถัดมาครับบอกว่าเธอสมควรที่จะชนะเพราะอะไรอย่างน้อยก็พยายามยอมรับความตัดสินของกรรมการแม้กระทั่งคนทั้งโลกก็ยกย่องอินเดียและยังกล่าวอีกว่าเธอคู่ควรกับมงกุฎมากที่สุดไม่จำเป็นที่เมียนมาจะต้องมีแฟนคลับจำนวนมากติดตามเธอคนถัดมาเขาก็บอกว่าคุณณวัฒน์เขาไม่เคยเลือกนางงามผิดขอแสดงความยินดีด้วยอินเดียความคิดเห็นต่อมาเป็นชาวเมียนมาเขาบอกว่าน่าผิดหวังพอสมควรมันเป็นรายการที่เกี่ยวกับธุรกิจจริงๆฉันจะไม่สนับสนุนคุณสิ่งหนึ่งที่ฉันอยากแนะนำคือให้รายการนี้กับคนที่เก่งจริงๆและทำงานหนักจริงๆไม่ใช่แค่ดูแต่เรื่องธุรกิจคุณณวัฒน์ จากคอมเมนต์นี้ครับคนต่อมาก็ได้เข้ามาตอบกลับไปว่าฉันคิดว่าการประกวดนางงาม Miss World เป็นการประกวดที่ดีฉันดูการประกวดนางงามนี้มาตั้งแต่เด็กครั้งหน้า เอ็ม จี ไอ น่าจะมีหูฟังให้ผู้เข้าประกวดให้ทุกคนใช้ตอบคำถามด้วยขอแสดงความยินดีกับมิสแกรนด์อินเดียเหมาะสมจริงๆถัดมาครับเขาบอกว่าเมียนมาเต็มไปด้วยเรื่องดราม่ามันเหมือนกับจิตใจของเด็กเมื่อคุณพ่ายแพ้จากความคิดเห็นนี้ครับคนต่อมาได้เสริมว่าเขายังเด็กอยู่มันพิสูจน์แล้วว่าเขายังเด็กจริงๆจากนั้นครับชาวเมียนมาได้เข้ามาถามว่าคุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไรแล้วก็มีคนได้เข้ามาเสริมต่อไปว่าเราไม่ได้เสียใจเราไม่ได้คาดหวังอะไรไว้สูงเกินไปเราเคยอยู่ในสถานการณ์นั้นมาก่อนและตอนนี้เราแค่มีความสุขที่ได้สนับสนุนลูกสาวของเราเพราะเธอทำได้ดีรองชนะเลิศอันดับหนึ่งทำได้ดีอินเดียสมควรได้รับมงกุฎด้วยคำตอบที่ชนะคุณควรเรียนรู้ที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ส่วนคนถัดมาครับเขาบอกว่าดูวิธีที่เขาแสดงมันแย่มากที่จะพรากเกียรติยศของสาวน้อยไปต่อหน้าเวทีมันไม่ดีเลยฉันคิดว่าผู้กำกับชาวเมียนมาโง่มากนี่คือเกมที่คนไม่สามารถไปถึงตำแหน่งของเธอได้ผู้คนยังคงหัวเราะเยาะเธอเธอก็ได้รับตำแหน่งสูงเช่นกันแต่เมื่อเห็นระดับของผู้กำกับแล้วมันก็ไร้สาระพวกเขาควรไล่ผู้กำกับออกไปนี่เป็นเกมการแข่งขันดังนั้นเราต้องยอมรับมันใครก็ตามที่พยายามแต่ไม่ได้รับคะแนนสูงก็มีทัศนคติแบบเดียวกับผู้กำกับชาวเมียนมาฉันคิดว่าเราไม่ควรปล่อยให้เขาเป็นผู้กำกับอีกต่อไปเราควรแยกเขาออกไปความคิดเห็นถัดมาครับเขาไม่ควรเข้าร่วม
มาเลเซีย มาเลเซีย
เอ็ม จี ไอ เขาควรอยู่ใน Miss Earth เพราะเขาตอบว่า Miss Earth เขาไม่ยอมรับความพ่ายแพ้นี่หรอทัศนคติ จากนั้นครับคนถัดมาได้เสริมว่ามันแสดงให้เห็นถึงทัศนคติจากนั้นคนถัดมาเขาก็เสริมต่อว่าเขาเป็นคนแบบไหนกันถึงกล้าออกมาถอดมงกุฎและสายสะพายออกต่อมาครับหลังจากดูวิดีโอแล้วฉันรู้สึกสงสารตัวแทนจากเมียนมาฉันคิดว่าแรงกดดันจากผู้อำนวยการระดับชาติและทีมงานของเธอที่อยากให้เธอชนะนั้นรุนแรงมากเธอถึงกับร้องไห้เมื่อผู้อำนวยการระดับชาติดึงเธอออกไปคว้ามงกุฎและถอดสายสะพายของเธอออกในขณะที่ทีมงานของเธอก็ดันเธอออกไปทันทีเป็นเหตุการณ์ที่น่าตกใจที่เกิดขึ้นจากทีมงานของเธอเองในวัยเพียง สิบเก้า ปีการมีทีมที่ไม่สามารถยอมรับความพ่ายแพ้ได้ถือเป็นเรื่องที่สะเทือนขวัญสำหรับเธอพวกเขาควรเคารพเกียรติยศที่เธอได้รับแทนที่จะสร้างเรื่องอื้อฉาวเป็นเรื่องน่าเสียดายเพราะเธอสวยและมีศักยภาพที่จะพัฒนาได้เธอยังสามารถเข้าร่วมการประกวดรายการสำคัญอื่นๆได้อย่างไรก็ตามสถานการณ์นี้เป็นเรื่องสะเทือนขวัญสำหรับเธอและทำให้เธออับอายเป็นผู้อำนวยการระดับชาติและทีมงานของเธอเองที่ทำให้เธออับอายฉันเชื่อว่าคนอื่นๆในประเทศของพวกเขาจะรู้ตัวพวกเขาเองว่าพวกเขาได้ทำลายภาพลักษณ์ของตัวแทนและประเทศของพวกเขาเองจากนั้นครับคนถัดมาก็ได้ตอบกลับว่าฉันเห็นด้วยกับความคิดเห็นของคุณจากเมียนมา แต่ว่าอีกคนครับเขามาแย้งว่าเราชื่นชมพฤติกรรมของผู้อำนวยการระดับชาติจากเมียนมา เรายอมรับความล้มเหลวได้ แต่เราต้องการความยุติธรรม ผู้คนจำนวนมากกำลังเฝ้าดูอยู่ทั่วโลก และพวกเขาจะเข้าใจพฤติกรรมนี้ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนนะครับ จากชาวต่างชาติที่ได้เข้ามาพูดถึงเรื่องนี้ เรื่องราวจะจบลงอย่างไรก็ต้องติดตามดูกันพรุ่งนี้นะครับว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ